ได้ยอดวิว
หยัง
เจ้าอยากได้ยอดวิวบ่คันเจ้าบ่จุบเขาบ่ปั่นวิวให้เจ้าเดะ
จั่งซี้แหล้ว ก็บ่ได้มาจากความสามารถข้อยเดะ บ่ได้มาจากเสียงข้อยแหน่บ่ รึจั่งใด
ข้อยหยอก็ได้เดะ ข้อยเครียดให้เจ้าก็ได้เดะ
เถาะมันบ่เป็นตาเบิ่ง อย่าเฮ็ดเถาะ มันบ่ได้เป็นตารักปานนั้นเดะ
เอ้า ข้อยบ่คือหมาน้อยติ
อื้อ หยัง
เจ้าอยากได้ยอดวิวบ่คันเจ้าบ่จุบเขาบ่ปั่นวิวให้เจ้าเดะ
จั่งซี้แหล้ว ก็บ่ได้มาจากความสามารถข้อยเดะ บ่ได้มาจากเสียงข้อยแหน่บ่ รึจั่งใด
ข้อยหยอก็ได้เดะ ข้อยเครียดให้เจ้าก็ได้เดะ
เถาะมันบ่เป็นตาเบิ่ง อย่าเฮ็ดเถาะ มันบ่ได้เป็นตารักปานนั้นเดะ
เอ้า ข้อยบ่คือหมาน้อยติ
อื้อ หยัง
เจ้าอยากได้ยอดวิวบ่คันเจ้าบ่จุบเขาบ่ปั่นวิวให้เจ้าเดะ
จั่งซี้
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า